ปื๊ดได้นอนมันจูบกันหรือเปล่า
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่ เบิ่งเอาพี่น้องจับ ป๊าดนอนสามนอนสามกำลังจูบกันอยู่พี่น้อง ป๊าดโถ ตัว มันว่าได้หลายเด้อพี่น้องเด้อนะครับนี่เราได้ตำบักหุ่งฮะได้บักตำบักหุ่งกินกับเต้านี่ตินี่ติ ตำบักหุ่งกินกับเต้าบ่อู้เจียวเจียว
กับหอยกับหอย
<laughs> นี่ครับ ราคาสูงนะครับ บักฮอันนี้มันสินะครับ รสชาติดีนะครับ กรอบ แซ่บนะครับนี่ หอยเชอรี่สีทองเฮา หัวใหญ่มาหานะครับ บักหอยเชอรี่นะครับอยู่อ่างนะครับชลประทาน ของบ้านดอนกลางนะพี่น้องเด้อตอนนี้ก็นี่ครับได้หลายเติบนะครับ
นี่ร้าน นี่ดิ
นี่บักหอยเชอรี่นะครับลุงจอย นี่นะครับ
เอาเลยนี่รถเป่าเอาไปหาไปมันดอก
อันนี้เปิดเขาเจ้าที่ขุดหลอกคลองนะครับ ขุดหลอกคลองชลประทานนะครับ ของหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านดอนกลางไอ้ลุงชิ้นลูกใหญ่ปะ
นี่ร้านนี่ดิ ร้าน
ปื๊ดเดี๋ยวขึ้นลงทุนเขาสิพูดหน่อย
ว้าวลูกแม่พันธุ์แม่พันธุ์
อันนี้เป็นบักหอยเชอรี่สีทองนะครับเด้อนี่ ที่ว่าเขากำลังฮิตกันนะครับเด้อนี่ที่ว่าเขาฮิตกันนี่ครับนี่แล้วก็ราคาสูงพร้อมเป็นบักหอยเชอรี่สีทองนะครับ นี่หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินนะครับ ใน ออนไลน์ต่างๆ หรือว่าใน YouTube นะครับ มันเป็นบักหอยเชอรี่สีทองนะครับเด้อ นี่ บักหอยเชอรี่สีทองมันสีนะครับ
นี่ดิร้าน
หน่วยใหญ่แล้วก็แซ่บนะครับนี่ ราคาก็สูงนะครับบักหอยเชอรี่สีทอง ซึ่งมันเป็นนะครับอ่าง
ได้กันละมั้ง
เก็บน้ำประจำหมู่บ้านนะครับ มันนี้เขากะนะครับมาไล่ล่ามันนะครับ
เขาเจ้าจะหลอกเขาไหม
หลอกคลอง นี่ครับเปิดทั้งทีเลยนะครับ
การเกษตรมันบ่เพียงพอ
นั่นน่ะลุงชิน
ร้านนี้ดิ
แล้วสิไปย่างพร้อมนะครับย่างอยู่เทิงโคก นี่ มันเป็นสีทองนะครับเด้อนี่บักหอยเชอรี่สีทองเขา นี่สีทองอีหลีนะครับ เปิดง่ายๆนะครับ เปิดง่ายๆพูดลุงชิน มา ผักตบนะครับเด้อเดี๋ยวว่าหญ้าคาเด้อนี่ผักตบนะครับ <laughs> นั่นลุงชิ้นไม่อย่างงามเลย
นี่นะ
หน่วยงามพร้อมนะครับบักหอยเชอรี่สีทอง
อ้วนเลยอ้วนอ้วนอ้วน
เป็นสายพันธุ์เดียวเลยนะครับนี่สายพันธุ์เดียวเลย เบิดน้องนี่ มีแต่สีทองเบิดเลยนะครับ สายพันธุ์เดียวนะพี่น้องเด้อนะครับ ได้เต่าหนึ่งตัวด้วยนะครับ นี่ พี่มันไปน้ำแล้วลุงจอยมาพี่
บาดังผู้ทรงพลัง
เพียมาพี่โอ้ย เดี๋ยวให้น้ำมันบิดก่อนทางมาทางพี่
เขาไม่การฟังโยตีแบบสาวเดียวสาวไปดิ
นะครับคนมาหลายนะครับเด้อ คนเยอะมากนะครับ
โอ้บนบนเลยบ่ จน
พุ่นครับพุ่นปล่อยน้ำออกทางนั้นนะครับพุ่นที่ขุดลอกคลองนะครับ บริเวณพื้นที่สาธารณะนะครับ ของตำบลเฮานะครับ เพิ่นเฮ็ดอ่างเก็บน้ำอิหยังบ่ครับ ผมก็บ่รู้กัน
จริงๆเนาะ
เดี๋ยวไปอีกนานนี้เดี๋ยวขึ้นไป ก่อนไปพักยกก่อน
ให้อสม
ปลากระดี
อสมเขาต้องมี สองทหาร เขาเพื่อ ลูกน้ำเพื่อดวงไหล ของบ้านของเรา ให้เสียโบก ฝั่งที่อยู่ใกล้น้ำไม่ค่อยมี
มันไกลน้ำมันบ่มีดอก ไปเอาขึ้นไปบนบกก่อนจะเขา
ไปข้างกัน
เอา อีกยกหนึ่งนะนี่ อุ้ยเตาคันแล้วเตา สีทองอีหลีดิพี่น้องมันเป็นสีทองอีหลีเด้อครับ บ่ได้เว้าเล่นเด้นี่ แซ่บนะครับหัวเขาก็เป็นสีเหลืองนะครับสีทองนะครับ
สต็อปร้านพักยก
เดี๋ยวเขาพักยกก่อน
แมน
เราไปหาหนาไหมหนาที่บ่ทันมีน้ำแต่พักยกนะพี่น้องเดี๋ยวขึ้นไปกี้หอยก่อน
แล้วไปล้างดูกัน
มาถึงโคกแล้วพี่น้องเด้อนะครับนี่เราได้ตำบักหุ่งห่อได้บักตำบักหุ่งกินกับเต้านี่ตินี่ติ ตำบักหุ่งกินกับเต้าบ่อู้เจียวเจียว
กับหอยกับหอย
<laughs> นี่ครับ ราคาสูงนะครับ บักหอยอันนี้มันสินะครับรสชาติดีนะครับกรอบ แซ่บนะครับนี่ หอยเชอรี่สีทองเฮา หัวใหญ่นะครับ หัวใหญ่ ลูกใหญ่พิเศษอีหลีพร้อมครับ นี่นะครับ
อะไรข้างหลังปิงเหรอ
อุ้ย
แมง
ปิง
ยัง
ปิงเลยดิ
เตาละปิงแล้วล่ะ
ยาย
ปิง
อีปิงอยู่หลังเต่าพี่น้อง
แมน
ปิงแล้ว
ปิงคักๆแล้วนั่นน่ะ
ปิงละเอา
มันปิงกับเต่าอยู่น้ำกันสิ
คุณหลอกแก้วมันยากเลย
อุ้ย
เอาฝา
เอาเดี๋ยวเอาไฟล้น
บ่เอานี่
บ่
มัน
มันจะเข้าหอยไหมล่ะ
ใช้เราลูกเนี่ย
บ่เข้าดอก
เอา โอ้ได้ดำ
ลุงชิ้นเอาไฟแฉกมาล้นเตาล้นอันนี้
ปิง
ล้นปิง
ของกันเนี่ย
สุดยอดนะครับบรรยากาศ
ของกัน
นี่4 โมงกว่าแล้วนะครับ
ปล่อยไหมปล่อยเถอะ
เอาไปปล่อยสวน เอาไปปล่อยวัดปล่อยวาไปทันตัวเตานะ ดังไฟนะพี่น้อง
นั่นแหละ
กี้หอย
มองแล้วมันน้ำมันขาดคลองมองขนาดเราไม่มีคลองหนึ่งคลองไหนๆเห็นบ่ ก็ไป คลองนั้นปุ๊บต่อมองนี่โอ้ไปขาด
ครับตัวใหญ่บ่กินนะครับแล้วกินตัวน้อยมันค่อยแซ่บ
เนี่ยมาแซ่บ
กินตัวน้อยๆนะครับนี่นะครับดังไฟเสร็จกินอยู่ข้างน้องนะครับค่อยแซ่บ น้ำตำบักหุ่งเอาไว้กินกับหอยในบ่าวเอ้ยบ่ได้ค้นเจียวมาน้ำเด้ เห็นว่ากระได
ปลาเนี่ยไปขอนี่ก็ได้ด้วย
อยู่ไสอ่ะ
นี่
โอ้ย
เดี๋ยวไปขอให้ มกล้า
เออ
นี่น้ำเมก้น
เอากับไฟ
คนนี้ปลาสิ
อันขอน้ำปลาเลยไปยังคนที่แพงอยู่บ่
โอ้น้ำปลาเดี๋ยวกวนขอปลา
แก้วน้ำนี้แก้วน้ำ
นั่นแล้วแก้วคนแก้วพร้อมเรียบร้อยหมดแล้ว
เบา
แล้วก่อนสิหัวหน้าเห็นบ่ ก็แจกมือห่อนเลย
โอ้ย มันต้องต้มพร้อมป่ะค่อยแซ่บ
หาหมอ
โอเค คิดว่าห่อนแล้วสิได้หลาน
แต่ว่าย่างไปก่อนย่างพอได้แก้มเหล้าแก้มเบียร์
เอางาเพชรแล้วไม่เสียบโอ้
ถามบักจ้อยได้มันเอาหมอมาบ่
เอาหม้อมาต้มก็ดีเด้
นึกว่าผู้ใดคน
แต่ว่าการบักตาลมาต้มเลย
มีดหนุ่ม
เราตรงแพ้กูมีคน
ฝาเปิดก็เสร็จจวนตัวนี้
เก็บ
เสร็จจวนนั่นแหละ
ไม่มีอะไรนะก็ไผ่ ยังเห็นว่าเขียวอยู่บ้านเฮา
หลังฝดพี่น้อง
ลูกตาลเลยบ่ได้เดือดพง มันเลยมันคือลังกันเนี่ยมาเวลาน้ำขึ้น นี่อยู่นี่น้องนี่กันเนี่ยคุณติด
ข้างน้องนะครับ
รอบติดนี่หัวอยู่ นี่แหละเขาโป้งไทย
เดี๋ยวเขาบอกจ้อยสงสัยมันมาไป สงสัย
มีหมอหาหมอเขียว
เออสงสัยมันไปเอาหมอ
หาหมอมาต้ม
นั่นแล้ว
ย่างมันบ่ปานใดเด้สู่
เดี๋ยวบักจ้อย
ต้มจิ้มแจ่วมันก็แซ่บเบิดสาดเลยเด้
โทรมา บักจ้อยมันไปกับบักนั่นมันไป
ครับทีนี้ก็ยกสองนะพี่น้องเด้อ ว่าหันก็เอาไปแล้วนะครับประมาณเครื่องอันนี้แหละแล้วก็นี่ยกสองแล้ว นี่เหียแตกเหียหำย่อยแล้วพี่น้องเด้อ นะครับ ทั้งวินนะครับ <laughs> ทั้งวิน บ่ฮ้อน นี่ครับแดดยามแรงๆไม่ต้องพูดถึงครับโคตรพ่อโคตรแม่ฮ้อนนะครับนี่ มีแต่ผักตบชวานะครับนี่อยู่นี่
งูอะไรนะ
งูหยังกระจับมาเบิ่งตัวลุงชิน เอาเชิญงู เอาขึ้นมาเบิ่งดู
นี่งูปลา
ครับยกสองนะพี่น้องเด้อ แล้วก็จะได้นะครับเอาไปกี้อีก เอาไปกินบ้านน้ำนะครับ พูดนะไม่ ลูกบักใหญ่เลยลูกนี้ ลูกใหญ่เลยพี่น้อง นี่ สีทองนะครับชัดเจน นี่สีทองนะครับ ถ้าผู้ใดเทียงนี่ผมเทียงตัวตายกันนะครับว่าเป็นสีทองนี่ นี่นะครับ ที่เขาฮิตกันกำลังเลี้ยงกันนั่นแหละ พูดลูกชิ้นเอาไหมพี่น้องเขาเบิ่งดู ลูกใหญ่ปะ นี่ครับ สีทองอีหลีนะครับด้วยนี่สีทองอีหลี นี่พี่น้อง แล้วลือเบิดนานี่ก็ที่พอนะครับนี่ไปฮอดพุ่นละฮอด นั่นก็ที่พอ ก็ได้ ยกสองก็ได้หลายเติบนะครับ ได้หลายเติบแล้ว ลือจนเหี้ยหำย่อยกันเลยพี่น้องฮ้อน เอามาเก็บบรรยากาศเอานะครับ ออกพื้นที่นอกสถานที่นะครับ พอดีพื้นที่ขุดลอกคลองนะครับเฮ็ดเป็นนะครับบ่อเก็บน้ำนะครับสาธารณประโยชน์แก่นะครับประจำชุมชนเฮานี่แหละ นี่กับพื้นที่ใหญ่เติบนะครับเด้อเพิ่นจะขุดให้มันได้เก็บน้ำได้หลายกว่าเก่านะครับเพื่อว่าใช้ในการเกษตรนะครับให้เกษตรกรเฮา ได้ นะครับใส่น้ำกันให้มันทั่วถึงนะครับเพราะว่าหม่องนี้มันเป็นพื้นที่หลายหลายร้อยไร่นะครับ เพื่อ ให้มันได้ เกิดประโยชน์มากที่สุดกับชุมชนเฮานะครับ คือมีแหล่งน้ำก็นะครับผลผลิตทางด้านการเกษตรเฮาก็ สิได้ นะครับ มี นะครับ ปริมาณการผลิตสูงขึ้นนะครับนี่ เพราะว่าถ้ามันแล้งเฮาบ่เฮ็ดหยังก็บ่ได้นะครับพี่น้องแต่ว่าถ้าเฮามีน้ำพอนะครับเพียงพอมันก็ ใส่ หรือว่าปลูกหยังก็ได้นะครับได้หลายเติบนะครับพี่น้องนี่ เฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำก็ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตให้เต็มที่นะครับ เพิ่นก็สิมาขุดพูนะครับตุ้มหล่นแมคโครก็อยู่พุ่นนะครับ ก็สิขุดเป็นปีพอละผมว่านะครับหรือว่าหน่อยกว่านั้นหรือจังใดผมก็บ่รู้กันนะครับ ข้อมูลนะครับ แต่ว่ามื้อนี้มา หาบักหอยก่อนนะครับ <coughs> แล้วก็ซุ้มว่านปลากับว่านไปนะครับ โอ้ฮ้อน แต่พอได้อยู่ครับพี่น้องได้เรื่อยๆเมื่อว่าได้หลายดอกแต่ว่าได้เรื่อยๆนะครับ
นี่ไง
ไหนลูกชิ้น
พ่
ปื๊ดได้นอนมันจูบกันหรือเปล่า
อพันธุ์พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่ เบิ่งเอาพี่น้องจับ ปาดนอนสามนอนสามกำลังจูบกันอยู่พี่น้อง ปาดโถ ตัว มันว่าได้หลายเลยครับหาเรื่อยๆได้เรื่อยๆในลูกชิ้น เห็นนะ นั่นไงตรงหน้าลุงชินเลยนะ เห็นบ่ตรงนี้ไงนี่ทะแยงมานั่นเห็นบ่ เออนั่นแหละ หอยน้อย ที่ตะลูกยังไงนะครับ นี่นะครับ ผักตบชวาเอาไปทำอะไรดีพี่น้องเห็ดปุ๋ยสันตัวเนาะ เห็ดปุ๋ย หรือว่าไปดัดแปลงเห็ดตั้งสิ่งต่างๆนะพี่น้องแต่ว่าเขาก็บ่ได้เห็ดนะครับ มันหลายซื่อๆแต่ว่าเขาก็เอาไว้สิละ นี่พี่น้อง
พวกแมงดาแมงเต่าน่าจะมีนะไม่มี
บ่เห็นมีเหรอลุง คุณทุ่มวันแหกับวันนะครับโดยบริเวณโดยรอบนะครับรอบ พื้นที่กว้างเติมนะครับ เป็นร้อยไร่หมดแล้วครับพี่น้อง มีเบิ่งมันนอนอยู่นี่นะลุงกิน <laughs> น้ำบกจากมันนะ เบิ่ง นี่นะ นี่ครับหัวของเขามันดีเหลียงอย่างงามนะครับนี่ เหลียงงามดีอีหลีนะครับ เหล้าขาวจะเบรกใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะฮ้อนๆจังซี่ พี่คักว่ะเดี๋ยว ขึ้นกันโคกก่อนเดี๋ยวเจอ คุณนะนอนคุลุนคุลินแล้วเห็นได้ชัดเจนนะครับ นี่ นี่แหละอีกจักหน่อยเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เบิ่งนะครับเด้อว่าเพิ่นพากันขุดเห็ด ขุดได้ส่ำใด ขุดไปฮอดไสนะครับ นี่ ขุดเฮ็ดอีหยังนะครับเฮาก็บ่รู้รายละเอียดปานใดนะครับแต่ว่าก็เช็คนี่แหละขุดเป็นเพื่ออ่างเก็บน้ำเกี่ยวกับการเกษตรนะพี่น้องเด้อ นะครับ เพื่อว่าเฮาจะได้เฮ็ดเกษตรกันได้ เต็มที่ไปเลยนะครับ หรือว่าอาจสิพลิกแพลงกันเป็น แหล่งท่องเที่ยวก็ได้นะครับ ให้มันเกิดในชุมชนหรือว่าตำบลเฮานี่แหละ ขึ้นอยู่กับการบริหารหรือว่าการจัดการของชุมชนในคนในชุมชนนะครับพี่น้อง จัดการนะครับในการเฮ็ดเกษตรเฮ็ดนะครับเฮ็ดเป็นแหล่งท่องเที่ยวก็ได้เพราะว่าน้ำมันหลายนะครับแถวนี้นะครับ บริหารจัดการให้ดีก็ สร้างรายได้นะครับ ชุมชนเฮาได้นะครับนี่ พื้นที่แห่งนี้นะครับเพราะมันใหญ่นะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ ครับคนในชุมชนนะครับมีความ สามัคคีกันนะครับหรือว่าจังใด นะครับ ก็ ดีนะครับพี่น้อง แต่ว่าฮ้อนแล้วพี่น้องเด้อ นี่นะครับสำหรับมื้อนี้ก็เดี๋ยว ให้ผมหาหอยก่อนนะครับไปกี้ก่อน นะครับเอาไปกินแลงพร้อมนะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็เดี๋ยว ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ